ท่านจะทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จก่อนกว่าใครทั้งหมดชาติสุดท้าย มาเกิดเป็นพราหมณ์ มาเกิดในตระกูลพราหมณ์แล้วก็ได้ไปทำนายพระลักษณะของพระพุทธเจ้าจากการเลือกพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดตน เลือกไปนะในงานพิธี ขนานพระนามเจ้าชาย จากหนึ่งร้อยแปดเนี่ยคัดออกมาแปด พราหมณ์โกณฑัญญะก็ถูกคัดด้วยแต่ในวันนั้นเป็นพราหมณ์ที่อายุน้อยที่สุดอายุหนุ่มที่สุด พราหมณ์ทั้งแปด ทำนายพระลักษณะ ของ สิทธัตถราชกุมารว่าถ้าอยู่เป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกบวชจะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกเป็นสองประเด็นทำนายเป็นสองประเด็นส่วนพราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะชี้ประเด็นเดียวต้องออกบวชได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนไม่มีเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็คือการทำนายแล้ว ศาสตร์ในการทำนายนี้มาจากไหน ทำไมจึงแม่นยำศาสตร์ในการทำนายอย่างนี้ คนที่เขียนคือฤาษีที่ได้ฌาน แล้วระลึกชาติ ได้ห้าร้อยกัปศาสตร์เนี้ยก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเนี่ยจะมีฤาษีที่ทำสมาธิจนได้ฌานแล้วก็ระลึกถอยหลังได้แล้วก็มาเขียนศาสตร์นี้ไว้ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นๆเนี่ยศาสตร์นี้จะมีความแม่นยำมากเพราะคนที่เขียนศาสตร์นี้ไว้เป็นฤาษีที่ได้ฌาน อ่ะตอนยุคนี้ ทำไมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ล่ะศาสตร์นี้มันก็เสื่อมจางหาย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 แต่ยังยังพอมีความแม่นยำบ้างบางเรื่องแต่มันก็เริ่มจางเริ่มจางแต่ใครที่จะมีสมาธิอยู่นะฮะก็ยังแม่นอยู่แต่คนที่ไม่มีสมาธิเนี่ยก็ไม่ต้องไปฟังศาสตร์นี้ก็เป็นเพียงแค่หลักการคำนวณ แต่คนที่มีสมาธิเอาหลักการคำนวณบวกกับสมาธิบวกกับฌานผสมกันมันก็มีความแม่นยำสูงเพราะฉะนั้น พราหมณ์แปดคนในแปดคนเจ็ดคนพยากรณ์สองอย่าง แต่พราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะพราหมณ์โกณฑัญญะ พยากรณ์อย่างเดียวทำไมพยากรณ์อย่างเดียวอายุน้อยกว่าพราหมณ์คนอื่นแต่พยากรณ์อย่างเดียวเพราะพราหมณ์โกณฑัญญะ เป็นปัจฉิมภวิกะ ก็คือท่านจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มีบุญญาธิการมากกว่าพราหมณ์ที่เหลืออีกเจ็ด พราหมณ์ที่เหลืออีกเจ็ดรู้แต่บุญที่จะได้อยู่ฟังเทศก็ไม่มีบุญที่ได้บรรลุก็ไม่มีแต่พราหมณ์โกณฑัญญะอายุน้อยกว่าเพื่อนแล้วก็บุญญาธิการเต็มพร้อมที่จะได้บรรลุในชาตินี้แหละเพราะฉะนั้นจึงมีปัญญาเหนือกว่าพราหมณ์อีกเจ็ดคน แล้วก็ทำนายเป็นหนึ่งว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นก็รอเวลาเจ้าชายจะออกผนวดจนกระทั่งทราบเจ้าชายออกผนวดก็ออก ออกบวชตามแล้วคอยดูแลอุปถากแล้วก็ไปชวนเพื่อนพราหมณ์ ที่ร่วมทำนายอีกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดคนเนี่ย ร่วมมาบวชเจ็ดคนนั้น จริงๆเนี่ยตายหมดแล้ว แต่สั่งลูกเอาไว้ว่าลูกเอ๋ยพ่ออายุไม่มากไม่ทันเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชพ่อจะตายก่อนเมื่อลูกได้โอกาสถ้าเห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเมื่อไหร่ลูกๆจงออกบวชแทนพ่อด้วย พราหมณ์ที่เหลือแปดเนี่ยสั่งลูกหลานเอาไว้ลูกหลานก็ฟังเนาะแต่มีพราหมณ์สามคนลูกของพราหมณ์สามคนไม่มาลูกของพราหมณ์สี่คนมาแล้วก็บวกกับพราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะเป็นห้าแล้วก็ออกบวชไปอุปถาก นะพุทธองค์ตอนที่ตอนที่มันเป็นทุกขกิยาที่ดงคสิริเนี่ยหกปีเต็มๆก็ยังไม่ได้บรรลุก็เลย พระโพธิสัตว์ตอนนั้นก็เลยหันกลับมาบิณฑบาตแล้วก็ฉันอาหารหยาบแต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าตอนนั้นก็เออคิดว่าคงไม่ได้บรรลุแล้วเราก็ออกทางเราไปปฏิบัติเถอะ นะก็ออกจากพุทธคยาออกจากดงคสิริหนีไปอยู่โน่นที่พาราณสี นะจากนั้นพุทธองค์ก็บิณฑบาตฉันเองสุดท้ายก็ได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาแล้วก็ปฏิบัติแล้วสุดท้ายได้บรรลุบรรลุเสร็จก็ตรวจดูสัตว์โลกนะตรวจดูสัตว์โลกว่าใครบ้างที่จะได้ บรรลุตามได้ง่ายที่สุดก็เห็นอารัดดาบทอุตการดาบทแต่ก็ทราบว่าสองท่านนี้ มรณภาพไปแล้วก็ยังเหลือใครอีกล่ะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าตอนนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่พาราณสีพระองค์ก็เลยเสด็จตามไปเพื่อจะโปรดพอไปถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาคิดว่ายังไม่ได้บรรลุก็เลยบอกกันเออไม่ต้องต้อนรับหรอกก็ปูอาสนะเอาไว้มาอยากนั่งก็นั่งนะคงไม่ได้บรรลุหรอกมาหาเราอีกแต่จริงๆไม่รู้ว่าตอนนี้ได้บรรลุแล้ว ก็ปูอาสนะไว้เตรียมอะไรไว้ตามปกติแต่พอมาถึง พราหมณ์คนนี้ฤาษีคนนี้ก็ไปรับบาตรฤาษีคนนี้ก็ไปล้างเท้าฤาษีคนนี้ก็ให้ นิมนต์ด้วยอาสนะก็เรียกว่าที่กติกากันไว้เนี่ย ก็ลืมหมดไปต้อนรับพอต้อนรับก็ให้พุทธองค์นั่งแล้วพุทธองค์ก็คุยสนทนาจนได้เวลาอันสมควรตกหกโมงเย็นก็เริ่มแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พรหมได้ยินข่าวพุทธเจ้าจะแสดงธรรมแล้วตามมาโน้นจากพุทธคยาตามมาถึงพาราณสีแล้วก็มาร่วมรับฟังธรรมด้วยแล้วในค่ำคืนนั้นพุทธองค์ก็เริ่มจากหกโมงเย็นก็เริ่มแสดงธรรม นะเทวดาและพรหมก็ตามมาฟังแล้วพุทธเจ้าก็เริ่มตอนแรกจะไม่ยอมฟังยังไม่ได้บรรลุหลังจากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึงสามครั้งสามครั้งก็ยอมฟังพอยอมฟังแล้วพระองค์ก็เริ่มแสดงทเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิตาภาเป็นต้นในหนังสือนี้มีอยู่ เพราะฉะนั้น <coughs> ก็เริ่มแสดงธรรมพอเริ่มแสดงธรรมเกิดอะไรขึ้น ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าความปรารถนาของพระอัญญาโกณฑัญญะ ประสบความสำเร็จคือวันนี้ในบรรดามนุษย์ที่นั่งฟังเทศอยู่ห้าคนด้วยกันเนี่ย พระอัญญาโกณพระโกณฑัญญะรูปเดียว พอฟังธรรมจักรจบได้ดวงตาเห็นธรรม พอได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอัญญาสิวัตโปโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโปโกณฑัญโยอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนออัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอเพราะฉะนั้นคำว่าอัญญาสิแปลว่ารู้แล้วโกณฑัญโย ท่านโกณฑัญญะอัญญาสิท่านรู้แล้วหนอรู้อะไร รู้จักรู้จริงรู้แจ้งอริยสัจทั้งสี่ รู้ด้วยอะไรรู้ด้วยสัจจญาณรู้ด้วยกิจญาณรู้ด้วยกตญาณอริยสัจมี สี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรครู้ด้วยสัจจญาณสัจจญาณคืออะไรสัจจญาณนี้คือทุกข์นี้คือสมุทัยนี้คือนิโรธนี้คือมรรคกิจญาณกิจหน้าที่ที่ต้องที่จะต้องทำในทุกขสัจจะคือกำหนดรู้กิจหน้าที่ต้องทำในสมุทัยสัจจะคือละกิจหน้าที่ที่ต้องทำในในนิโรธสัจจะคือกระทำให้แจ้งกิจหน้าที่ที่จะต้องทำในมรรคสัจจะคือทำให้มีให้มากให้เจริญอันนั้นด้วยกิจญาณต่อไปก็รู้แจ้งด้วยกตญาณ กิจที่จะต้องทำในทุกขสัจจะก็ได้ทำจบไปแล้วกิจที่จะต้องทำในสมุทัยสัจจะก็ได้ทำจบไปแล้วกิจที่จะต้องทำในมรรคในในนิโรธสัจจะก็ได้ทำจบไปแล้วกิจที่จะต้องทำในมรรคสัจจะก็ได้ทำจบไปแล้วเพราะนั้นจึงมีที่มาที่ไปของปางปางอะไร ไม่ใช่ปางโอเคนะ ไม่ใช่ปางโอเคนะสี่ สาม สิบสองอริยสัจเนี่ยมีสี่หมุนอย่างเงี้ยอันนี้คือหมุนหมุนกี่รอบสามรอบ สี่ สาม สิบสองอริยสัจมีสี่หมุนอันนี้วงวงกลมคือหมุนหมุนด้วยสัจจญาณกิจญาณกตญาณจึงเป็น รอบสิบสอง อริยสัจทั้งสี่หมุนหมุนด้วยสัจจญาณหนึ่งรอบอริยสัจทั้งสี่หมุนด้วยกิจญาณหนึ่งรอบอริยสัจทั้งสี่หมุนด้วยกตญาณหนึ่งรอบสี่ สาม สิบสอง นะถ้าไปบอกเด็กอเมริกา เด็กอเมริกาเดินผ่านวัดพุทธทุกวันก็เห็นพุทธรูปปางเนี่ย เด็กก็บอก Mom Mom the Buddha said everything is okay <laughs> everything is okay เด็กเด็กก็ไม่รู้เนาะเห็นพุทธรูปปางนี้ก็เลยบอกแม่ Mom Mom Buddha said everything is okay <laughs> อ่าอ่ะก็แล้วแต่เนาะเราก็จะได้เห็นว่าไม่ใช่ everything okay นะอันนี้คือ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยจะทำอะไรก็ทำก่อน แต่แต่อะไร ท่านมีประสบการณ์สูง ในบรรดาสาวกเนี่ยท่านได้ตรัสรู้ก่อน หนึ่งในบรรดาของปัญจวัคคีย์ ตอนนี้บรรดาปัญจวัคคีย์อายุมากกว่าเพื่อน ในบรรดาสาวกล่ะ ในบรรดาสาวกก็รัตตัญญูรู้ราตรีนานคือได้บรรลุก่อนกว่าใครทั้งหมดในบรรดาสาวกพันคำว่ารัตตัญญูเนี่ยรัตติแปลว่าคืนยูแปลว่ารู้รัตตัญญูเนี่ยรู้ราตรีนานคือมีประสบการณ์มาก ประสบการณ์มากคืออะไรประสบการณ์ทางโลกก็เรียนจบทางโลกเรียนจบไตรเพทประสบการณ์ทางธรรมก็ทำทุกอย่างสุดท้ายก็ได้บรรลุได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนกว่าใครทั้งหมดคือเป็นคนที่เก็บสะสมสะสมข้อมูลมากๆแล้วก็ลงมือทำทันทีทำก่อนเพื่อนด้วยแล้วก็ทำอะไรก็ตามอหังปัทมัง